เอาละคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องอิฟยุพาพักนะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆใต้ฟ้าเมืองไทยนะครับไปดูครับว่าน้องอิฟจะพาไปดูอะไรครับ
สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มพี่กิ๊กพี่จิ๊บโอ้โหวันนี้ชายล้วนเชียวนะ เพราะฉะนั้นค่ะใต้ฟ้าเมืองไทยก็เลยจะต้องหาอะไรมาให้กับสาวๆบ้างนะคะ ตอนนี้มีอาชญากรรมเกิดขึ้นมากมายเลยกับผู้หญิง แล้วผู้หญิงนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ไร้เรี่ยวแรงที่จะต่อสู้นะคะ อาจจะไม่ใช่อีฟนะ แต่ว่าหลายๆ คนเป็นแบบนั้นค่ะ คือว่าก็เลยต้องมีอาวุธ หรือว่าต้องมีเครื่องทุ่นแรง เอาไว้ช่วยในการต่อสู้เวลาที่เกิดอะไรร้ายๆเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ คุณกสินรออยู่ด้านในแล้ว และตอนนี้นะคะอีฟก็ยืนอยู่กับคุณกสินแล้วค่ะ คุณกสินคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมกอศิลป์นะครับ สุภริธิธรรมลง เป็น webmaster ของเว็บ thaibodyguard.com นะครับ เป็นเว็บที่จำหน่ายอุปกรณ์ป้องกันตัว แล้วก็พวกสเปรย์พริกไทยสำหรับสุภาพสตรี แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก alarm
ค่ะ
เนี่ยคือเราติดตัวเรานะครับ แล้วก็เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ดึงสลัก ไอ้นี้นี่คือไม่ทำอันตรายใครนะครับ
ค่ะ
เป็นเรียกร้องความสนใจให้
คือทำให้คนตกใจแล้ววิ่งหนีว่างั้นเถอะ
ใช่
แล้วอันต่อไปคืออะไรล่ะคะ
ครับผมก็ตัวต่อไปนี้จะเป็นสเปรย์พริกไทยนะครับสเปรย์พริกไทยคือในหมวด
ค่ะ อุ๊ยสเปรย์พริกไทยนี่เห็นในหนังบ่อย
ใช่คือตัวนี้นี่จะดีอย่างที่เราสู้เขาได้ด้วย
อืม
นะครับไอเนี่ยพวกสเปรย์พริกไทยระยะหวังผลปกติก็จะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งถึง2 เมตรนะครับคือเราฉีดป้องกันตัวไปก่อน ผลที่เกิดขึ้นกับคนร้ายก็คือเขาจะแสบหน้าแสบตาก็
ค่ะและอันนี้เริ่มน่ากลัวแล้วค่ะ อันนี้เริ่มเป็นอาวุธละ
อันนี้จะ เป็นอาวุธนะ
เลือดตกยางออกแล้วค่ะอันนี้
ใช่อันนี้จะเป็นเลือดตกทางออกจริงๆมันก็คือถ้าเราดูภายนอกเนี่ยนะครับ มันก็จะคือปากกาดีๆอันหนึ่ง
แล้วซึ่งใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับเขียนปากกาได้ แต่ว่าเวลาฉุกเฉินเนี่ยเราก็ดึงออกมาเป็นมีด
อืม
นะครับก็จะเป็นมีดอยู่ข้างในก็คือ
ค่ะ
ไว้ป้องกันตัวได้นะครับ แต่ว่าผู้หญิง ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าผู้หญิงจะเอาตัวนี้ไปแทงคนร้ายซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็น่ากลัวแล้วนะคะ มีอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้เราผ่านไปแล้วอันที่1 2 3มาอันที่4ค่ะ
นะครับ อันที่4นี่จะเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ แต่เครื่องช็อตไฟฟ้าผมเรียนอย่างนี้นิดนึงว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาช็อตเนี่ย ก็คือมันก็จะให้มีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาทำร้ายเนี่ยก็คือเข้าไปช็อตตรงในส่วนต่างๆของร่างกาย
โอ้ ไม่ต้องค่ะ
เอาไม่ใจกล้าขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับ ก็คือช็อตเข้าไปในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ผลก็คือไฟฟ้าจะวิ่งผ่าน
อืม
นะครับ ก็คือเราจะเจ็บในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนนั้น
ค่ะ แต่ทีนี้ของทุกอย่างเนี่ยนะคะ เอาไว้ป้องกันตัวได้ แต่ทีนี้มันก็เอาไว้ทำร้ายคนอื่นได้อีกด้วยเช่นกันถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีกฎหมายคุ้มครองอย่างแน่นอนในการใช้อุปกรณ์พวกนี้ งั้นสำหรับกฎหมายที่จะมีพวกนี้ไว้ในครอบครองอีว่าเราไปถามจากท่านรองกันดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้าง และตอนนี้ก็อยู่กับพันตำรวจโทโชติวิเชียรวิเชียรโชตินะคะ ตอนนี้ก็ขอยืม เครื่องทั้งหลายทั้ง4แบบนะคะมาจากพี่กอสิทธิ์แล้วนะคะจะถามท่านว่าการที่มีพวกนี้เนี่ยในครอบครองเนี่ยถูกกฎหมายผิดกฎหมายยังไงบ้างจะต้องมีการลงทะเบียนไหม
ครับ
ควบคุมยังไงคะ
ในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันภัยนะครับ จริงๆแล้วมันก็บางชิ้นนะครับ เป็นอาวุธโดยสภาพนะครับ
ค่ะ อย่างอันนี้นี่แน่นอนเลย
ที่เป็นมีดเนี่ยใช่นะครับ
เอาออกยาก
ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นอาวุธโดยสภาพ เพราะฉะนั้นผิดกฎหมายนะครับ ถ้านำไปพกพาออกไปติดตัวไปในที่สาธารณะ
ค่ะ
ตำรวจค้นตัวเนี่ยถูกจับนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ อุปกรณ์ในการป้องกันตัวบางอย่างเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้ได้โดยพกพาไปไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นสเปรย์พริกไทยนะครับ
อย่างนี้
ตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้เป็นพวกเครื่องส่งสัญญาณเตือนภัยนะครับเป็นอะลามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ใช้ได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับส่วนสเปรย์พริกไทยนะครับ
ค่ะ
ก็มันจะมีหลายยี่ห้อหลายประเภทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่า ยี่ห้อที่นำมาจำหน่ายเนี่ยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
งั้นก็แสดงว่าไอ้สเปรย์พริกไทยเนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหมคะแล้วก็มีสารแตกต่างกันข้างในแล้วจะทราบได้ไงคะว่าอันไหนผ่านหรืออันไหนไม่ผ่านอันไหนพกได้อันไหนผิดกฎหมาย
ต้องถามผู้ขายนะครับ
ค่ะ
ให้เขาแสดงหลักฐานว่า ผ่านการอนุญาตตามพรบวัตถุอันตรายหรือยังนะครับ
อืม
และอีกตัวหนึ่งก็คือว่าพรบควบคุมยุทธภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
กระทรวงกลาโหมเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าผ่าน2ตัวนี้ก็น่าจะสามารถที่จะจำหน่ายได้นะครับแล้วก็พกพาติดตัวได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ท่านก็ได้เขียนหนังสือขึ้นมา2เล่มก็คือภัยผู้หญิง และภัยผู้หญิง2ข้างในจะเป็นเรื่องประมาณไหนอะคะ
ก็จะเป็นวิธีการในการป้องกันภัยในหลายรูปแบบนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ผู้หญิงมักจะเจอ ทางผมก็สรุปเรื่องภัยทั้งหลายเนี่ยเอามา
ค่ะ
แล้วก็ ยก case study ขึ้นมา แล้วก็อธิบายว่าเหตุเหล่านี้ผิดพลาดตกเป็นเหยื่อเพราะอะไรนะครับวิธีการที่ถูกต้องในการป้องกันภัยจะทำได้อย่างไร
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้มากมายเลยนะคะจะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะพันตำรวจโทโชติวิเชียรวิเชียรโชติค่ะขอบพระคุณค่ะและต้องขอขอบพระคุณอีกท่านนะคะก็คือคุณกสินสุภฤทธิธรรมรงค์ด้วยค่ะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆใต้ฟ้าเมืองไทยที่นำมาฝากในอาทิตย์นี้นะคะกลับไปพบกับพี่หนุ่มได้เลยค่ะอาทิตย์หน้าอย่าลืมติดตามนะคะว่าอีฟจะมีอะไรมาฝากค่ะ
คือในความรู้สึกของจิ๊บเนี่ยไอการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรวัยอันควรคือหนึ่งวัยเรียนนี่ ไม่ต้องคิดเลยในความรู้สึกนะคือรอให้ผ่านไปก่อน
ไม่ต้องคิดเลย
เด็กส่วนมากเด็กจะมาถามนะฮะพี่ขาวัยอันควรอายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ ใช่
จริงๆแล้ววัยอันควรนะฮะคือวัยที่คุณรับผิดชอบตัวเองได้ และรับผิดชอบผลที่จะตามมาได้ คือถ้า30เนี่ยถ้าเกิดว่ายังขอเงินพ่อแม่อยู่ยังไม่มีงานไม่มีการ
โอเคฮะ อ่า อืม
เลี้ยงลูกไม่เป็นค่าคลอดยังไม่มีเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ถึงวัยอันควรนะฮะ
ยังไม่ถึงวัยควรเหมือนกัน
นะฮะ
นะฮะโอเค